สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ในที่สุดก็ได้ยินเสียงจริงผมสักทีนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาอยู่กับผมในช่อง sos 76 ออนไลน์นะครับ แล้ววันนี้นะครับจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราจะมารีวิวแปลกนิดนึงนะครับ ในส่วนของที่เราจะมารีวิวเนี่ยนะครับ ก็คือ Mask Rider ครับใครรู้จักก็ดีนะครับ หรือ Kamen Rider นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Mask Rider นะครับ zero-one นะครับ เป็น Mask Rider ที่ออกโทนนะครับ สีเหลืองอมเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้คือเข็มขัดที่เขาใช้ในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider zero-one มาดูที่ชื่อตรงนี้กันเลยนะครับ เขียนว่า The X Hidden zero one Driver นะครับ หรือเอ่อก็คือเป็นเข็มขัดที่มีชื่อว่า Hidden zero one Hidden zero one เป็นคล้ายๆกับบริษัทของเขานั่นนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือตัวของ Progrise Key ที่จะต้องใช้ในการแปลงร่างกับร่วมกับเข็มขัดด้วย ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูข้างในกันเลยครับ และนี่คือรูปร่างหน้าตาตอนที่เราทำการแกะกล่องออกมานะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม นี่ครับ อย่างแรกนะครับก็คือเข็มขัดหรือเข็มขัด Hidden Hidden Zero One Driver ขออภัยที่พูดผิดนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของสายเข็มขัดนะ สายเนี่ยหัวของเขาเนี่ยจะเป็นหัวออกสีเขียวอมเหลืองนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ สีเขียวอมเหลืองนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันเสียเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดเจนขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับ อย่างที่ว่ามือใหม่นะครับ และนี่นะครับคือตัว Hidden Zero One Driver ครับ อ่า นี่คือตัว Hidden Zero One Driver นะครับ ที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ กับนะครับ เป็น Progrise Key ตั๊กแตนนะครับ เป็น Rising Hopper นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาก่อน อันนี้ก็คือตัวแปะเข็มขัดข้างหลังนะครับ สังเกต ก็จะเป็นสีเขียวอมเหลืองเหมือนกันครับ ธีมธีมก็จะเป็นสีเขียวอมเหลืองเลยนะครับ คล้ายๆกับตั๊กแตน เพราะว่า คาเมนตัวนี้ใช้พลังของตั๊กแตนนั่นเองนะครับ เป็นสัตว์นั่นเอง โอเค นะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมากันเลยนะครับ อ่า มาดูในส่วนของด้าน Progrise Key ก่อนก็ได้นะครับ Progrise Key เนี่ยนะครับ ขออภัยที่กล้องโยกนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะ ในส่วนของ Progrise Key เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะหนึ่งโฟกัส โฟกัส ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค นะครับ กล้องเนี่ยนะครับ เขียนว่า เอ่อ เอ่อ ตรง Progrise Key เนี่ยนะครับ เขียนว่า Rising Hopper นะครับผม เอ่อ เป็นในส่วนของสีเขียวอมเหลืองนะครับ ตั๊กแตนนะทุกคน อ่า เป็นในส่วนของตั๊กแตนนะครับทุกคน แล้วก็สีปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูเลยเนาะ นี่คือถุงพลาสติกนะครับ กันกระแทกอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะ โอเค ตรงนี้ครับ สวยมากๆนะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันสามารถเลื่อนเปิดข้างในได้นะครับ โดยการดึงขึ้นข้างบนนะครับ แล้วมันก็จะโยกมาเนี้ย โยกมานี้นะครับ อ่า ซึ่งก็จะเป็นลูกเล่นที่หาได้น้อยมากเลยนะ เพราะว่ามันใช้แมนนวลได้ดีมากนะครับ คือถ้าหลุดไปเนี่ยก็คือสำคัญนะครับ ถามว่าเล่นลูกเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ข้างหลังมีที่ขั้นฐานนะครับ พอดีผมดึงออกไปแล้วเนาะ นะครับ ดึงออกนะ แล้วตรงนี้ครับคือปุ่มกดเล่นเสียงครับ เราจะมาเล่นเสียงพร้อมกันนะ เสียงแรกครับ jump กระโดดนั่นเอง เสียงที่สองครับ grasshopper ability เป็นเสียงของความสามารถของตั๊กแตนนั่นเองนะครับ มาดูข้างในกันบ้างนะ จะมีแฝง จะมีแสง คลิปนี้พูดผิดบ่อย ลนนิดนึง จะมีแสงตรงตานะครับ ตรงตรงวันนี้แหละนะครับ คล้ายๆกันในส่วนของเครื่องในเนี่ย <laughs> เครื่องใน พูดเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ส่วนของเครื่องในนะครับ ก็จะเป็นรูปตั๊กแตนจักรกลนะครับ เห็นไหม อ่า เป็นรูปตั๊กแตนจักรกลเลยนะครับ อ่า นี่ ถือว่ายอมรับว่าสวยนะครับ โดยรวม โอเค อันนี้คือด้านหน้า ด้านบนก็จะมีปุ่มกดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีโทนนี้หมดเลยนะครับ อ่า ด้านหลัง โอเคเสร็จแล้วก็ไปดูวิธี เอ้ย ไปดูเข็มขัดตัวใหญ่กันเลยนะครับ เพราะว่าเข็มขัดตัวใหญ่เนี่ยสำคัญมาก ไม่มีก็คือแปลงร่างไม่ได้นะครับผม ไปดูกันเลย ก็อันนี้ก็จะเป็น Engine zero-one Driver นะครับ เราจะแกะออกมาเลยนะ โอเค แล้วก็ แล้วก็ทิ้งไปครับ โอเค ยังไม่ได้ อันนี้วางนะครับ วางบนโต๊ะเนาะ เอ่อ ส่วนที่วางเข็มขัดเนี่ยเป็นวางบนเตียง <laughs> นี่ครับ แรกๆเราก็จะงบน้อยนิดนึงอ่ะนะครับ ตามธรรมเนียมของยูทูบเบอร์ปกตินะครับ แรกๆงบน้อยนะฮะ หลังๆก็งบเริ่มมีก็ ก็ ก็ดีฮะ <laughs> ก็มันเกิดจากหลายๆอย่างด้วยแหละ ก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ คือถ้าเกิดคลิปเนี้ยถึง สองไลค์หรือ สองวิวเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะทำ อี พี สอง ต่อนะครับ ซึ่ง อี พี สอง ก็เป็นลูกเล่นเดิมนี่แหละ แต่ว่าลูกเล่นอันเนี้ยมัน มัน มันเยอะปานกลางเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ส่วนในส่วนของรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นรูบุ๋มเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้า ด้านข้างครับ เป็นช่อง ช่องนี้เข้าไปได้ลึกมากเลยนะครับ โอเค ด้านล่างครับ ด้านล่างเรียกว่าสวยมาก ด้านหลัง ด้านหลังนี่ครับ ใส่ฐานด้วยนะครับ ต้องใส่ฐานนะครับ อ่า โอเค ปรับแสงไม่ทัน ไม่เป็นไร เพราะว่าสีมันสดมากนะครับ ปรับแสงไม่ค่อยทัน แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ นะครับ ปิดเปิดแล้วจะมีเสียง นะครับ อันนี้สวิตช์ปิดอยู่เปลือง เปลืองแบตนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้สวยนะครับ ยอมรับนะ เป็นในส่วนของ เอ่อ เหล็กที่มันสะท้อนแสงและเห็นผมด้วยอะเห็นไหม ให้ทายใส่เสื้อสีอะไรโอเคนะครับคอมเมนต์กันได้ว่าผมใส่เสื้อสีอะไร นะครับน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวเฉลยว่าใส่เสื้อสีอะไรตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของสีแดง แดงเกือบเกือบมาเจนต้าแต่ว่าอีกนิดเดียวก็จะเป็นมาเจนต้าแล้วแหละนะครับแต่ว่าแดงมาเจนต้าก็คือแดงอมชมพูนะครับ เนาะแบบสีดีเคดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า แล้วก็เอ่อตรงนี้นะครับเป็นที่เลื่อนนะครับเปิดปิดเดี๋ยวค่อยว่าลูกเล่นตรงนี้กันเนาะโอเคไปดูกันเลย โอเคครับคราวนี้เราจะมาลองเล่นลูกเล่นกันเลยนะ เอ่ออย่างแรกครับ เราจะเล่นให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ก่อนนะครับรีวิวเข็มขัดก่อนไปในตัวเลยก็แล้วกันนะอย่างแรกนะครับเข็มขัดนะครับเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับผมอ่ะกดเปิดเลย พร้อม อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไฟข้างหน้าไปพร้อมกันสาม สองหนึ่ง ถ้าเกิดดังไป เบาไปนะครับก็ขออภัยกันด้วย นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นมือใหม่นะครับแต่เช็คคลิปตัวตัวเองตลอดเวลาเนาะ โอเคครับเอ่อต่อไปนะพอเข็มขัดเสร็จปุ๊บเรามาที่ตรงนี้ฮะ อ่ะนี่ครับ ตัวนี้เข็มขัดยังเล่นได้แค่นี้นะครับถ้าเกิดเรายังไม่ทำอะไรนะอ่ะตัวนี้ครับ เราก็กด ตรงนี้ฮะ อ่ะอธิบายเล็กๆนะ แล้วก็สแกนตรงนี้ฮะ แปลงร่าง กล้องมันจะปรับแสงไม่ทันครับทุกคนใช่เพราะว่าแสงตรงนี้มันจะกระพริบตลอดเวลาโอเคอันนี้คืออย่างแรกนะครับที่ผมจะให้ดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะ ผมขอหา ที่ตั้งดีๆก่อน อันนี้คือการเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะโอเคกดตรงนี้สสแกนนะครับสแกนตรงนี้มันจะมีปุ่มสแกนอยู่ ดึงออกมา ดันเข้าไปในรูครับ โอเค ต่อไปครับ หนังไรเดอร์ทุกเรื่องนะ อุ้ย แล้วไฟค้างนาน นาน นานพอสมควรนะครับผม แล้วก็หนังไรเดอร์ทุกเรื่องนะครับผม จะต้องมีท่าไม้ตายนะครับ ตรงกดตรงนี้นะ กดตรงนี้ดันเข้าไปให้สุดครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เวลาจะเอา Progrise Key ที่เข้าไปเนี่ยออกมา เรา เราดึงไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราดึงคือ คือเจ๊งนะครับ คือพังนะ เราต้องดันตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันดันได้ มันเป็นสปริง เราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มันขยับได้นะ เป็นตัวของมันเอง โอเค ดันไป ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้เนาะ เวลาเอาออก แล้วมันก็จะเด้งออกมา แล้วก็ดึงออกมาได้ คราวนี้อธิบายแบบลึกซึ้ง <laughs> นะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง สแกน สแกนตรงนี้เลยนะครับ มีให้สแกนอยู่ กลางปีก กลางปีก แปลงร่าง ประมาณนี้นะครับ โอเค ท่าไม้ตาย ดันเข้าไปฮะ กูดลักนะครับ จริงๆยังมีลูกเล่นมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปที่สองเนาะ แต่อันนี้ผมจะ เอ่อ วิธีคร่าวๆเลยนะครับ ที่เขาใช้กันในตอนที่หนึ่งนะ โอเค แล้วก็ดันออกครับ ปึ๊บ ดึง แล้วปิด โอเค ตรงนี้ครับ เอ่อ คือสายเข็มขัดนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ออกมา สายเข็มขัดครับ สายเข็มขัดนะ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ สายเข็มขัดนะครับ สองเส้นนะครับ มีมาให้สองเส้นกับ ที่ปิดท้ายเข็มขัดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ เรียกเป็นอันก็แล้วกันนะ ลักษณะนาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชิ้นแบบนี้เรียกอันดีกว่านะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นสีเขียวอมเหลืองนะ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต่างกันครับ โอเค ทีนี้เราจะลองไปประกอบกันเลย อร่อยเลยครับ ประกอบ อย่างแรกครับ ให้ทุกคนสังเกตนะ ตัวอะไรฮะ ภาษาอังกฤษตัวนี้ ตัว R ภาษาอังกฤษตัวนี้ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ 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 โฟกัส โฟกัส โฟกัสด่วน โอเค ตัว L ฮะ ตัวนี้ตัว L ตัว R นี่ครับ เราก็ใช้อันเนี้ยนะครับ ดูฮะ อันไหน อันนี้ตัวอะไรนะครับ เรา ถ้าเกิดด้านนี้ไม่มี นะครับ ลองพลิกด้านหนึ่ง ถ้าเกิดด้านนี้ไม่มีก็แสดงว่าสีมันเนียนไปกับไอตัวหัวเข็มขัดนะครับ อ่ะ ลองดูครับ เจอไหม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ของจริงเห็นชัดแจ๋วนะครับ ของจริงเห็นชัดนะครับ ซื้อมาไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เห็นนะครับ เห็นนะครับ อ่ะ ตัวนี้ตัว L นะทุกคน ตัว L นะครับ อ่ะ ทีนี้ L ต้องใส่คู่กับอะไร ใส่คู่กับ L ครับ L ต้องเข้ากับ L นะ L เข้ากับ R ไม่ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็คือกดบีบตรงนี้ บีบตรงนี้นะครับ บีบตรงนี้นะ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ นี่ บีบตรงนี้ ใส่เข้าไป แล้วปล่อยฮะ ขยับนิดนึงให้มันปล่อยได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นี่ ปึ๊บ อย่างนี้ครับ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ค่อยปล่อยนะ โอเค ได้ละนะครับ ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งครับ นี่นะ ข้างนี้นะครับ เหมือนกันครับ ตัว R นะ สังเกตมีตัว R อยู่นะครับ อันนี้ตัว R ครับ อ่ะ บีบนะครับ บีบนะ บีบนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วปล่อยฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะสำเร็จนะครับ อ่ะ ต่อมาฮะ เอาด้านที่ไม่มีตะปุ่มตะป่ำอ่ะ รู้จักด้านที่ไม่มีตะปุ่มตะป่ำไหมครับ คือด้านที่มันเป็นรูโบรูโบรูโบทุกอันครับ อ่ะ อันนี้คือมีตะปุ่มตะป่ำ คือมีปุ่มยื่นออกมานะครับ เห็นไหม อันนี้คือด้านที่ไม่มีตะปุ่มตะป่ำ โอเคนะครับ เอา เอาอันนี้ใส่เข้าไป สารใส่ด้านที่ไม่มีตะปุ่มตะป่ำนะครับ ใส่ด้านที่มันไม่มีนูนออกมานั่นแหละนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย จะใส่ตรงไหนก็ได้ ขอให้มันใส่ได้อะนะครับ โอเค แล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยนะครับ ปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหม สังเกตอันนี้ตะปุ่มตะป่ำเจอกับรูนะครับ มันเข้ากันได้ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ยังไม่เสร็จครับ เลื่อนตรงนี้นะ เลื่อน เลื่อนตรงนี้ครับ อ่า มานะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จะยากนิดนึง โอเค แต่ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แต่ขอถอดออกนะครับ ตอนรีวิว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ โอเค นะครับ วิธีถอดออกก็กดนะครับ อ่ะ วิธีถอดออกนะทุกคน ถอดออกนะครับ นี่นะ กด ปึ๊บ ดึง ปล่อย เข้าก็กด เข้า ปล่อยนะครับ ออก กด ดึง ปล่อยเรียบร้อยครับ โอเค ไปดูการเล่นครั้งสุดท้าย และท่าไม้ตายสุดท้ายกันเลยครับ จริงๆ มีลูกเล่นมากกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถึง สองไลค์ หรือ สองวิวเมื่อไหร่นะครับ ผมจะไปต่อลูกเล่นที่สองเลยเนาะ อันนี้ผมจะไม่ผมจะอธิบายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับกดปุ่ม สแกน ดึง เสียบ โอเคส่วนถ้าไม่ตายเสียบ จบแค่นั้นครับอ่ะ มากดปุ่ม แปลงร่าง ตรงกลางนะครับสังเกตว่าจะสังเกตนะครับว่าตรงกลางเนี่ยนะ เป็นรูปตั๊กแตนครับ อ่าถูกไหมโอเค ครับประมาณนี้นะ ถ้าไม่ตายครับกด ตรงนี้ จริงๆผมมีมากกว่านี้นะครับของเล่นผมจริงๆมีมากกว่านี้นะครับ มีมาสค์ไรเดอร์ นะครับมากกว่านี้นะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ตายอีกทีหนึ่ง มานี้เนี่ยของผมก็จะมีวูฟนะครับตัวของวูฟอะนะครับเป็นพระรองนะครับ นะครับ แล้วก็ยังมีคาเมนไรเดอร์ตัวอื่นนะครับแต่ลูกเล่นอันเนี้ยยังไม่เสร็จเลยนะครับถ้าเกิด อ่ะดึงออกก็ดันนะ ถ้าเกิด จะ จริงๆมีลูกเล่นมากกว่านี้นะครับและถ้าเกิดใครอยากดูลูกเล่นมากกว่านี้นะครับคลิปนี้อยากให้ถึงสองวิวหรือสองไลค์ก็ได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าเสื้อผมเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยสีอะไรนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดมีโอกาสจริงๆนะใครที่บอกว่าเสื้อผมสีอะไรได้คนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปกดติดตามให้ถ้าเกิดผมไม่กดติดตามก็ขออภัยกดกดหัวใจอะฮะถ้าเกิดผมไม่กดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่มันกดได้อยู่แล้วโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลูกเล่นที่สองนะครับเจอกันคลิปหน้าถ้าเกิดถึงสองไลค์หรือสองวิวบายให้ดูครั้งสุดท้ายละเสื้อผมเสื้อผมเสื้อผม เสื้อผมสีอะไร มันน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับโอเค และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นมือใหม่ก็ต้องหัด หัดลองทำคลิปนะครับคลิปนี้ดีหรือไม่ดีจะติว่ากันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับปรับใช้นะครับในทางที่ถูกต้อง นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปละ